แถวใกล้บ้านเฮาก็พอมีนกมีตะฮอกมากินมากอยู่เด้อต่ว่าคือได้ประมาณสองทิศไปนี่แหละแล้วหมอกเต็มจริงๆเนาะเฮาสิซุ่มยิงกะตาเห็นต่ว่าใส่กล้องนะมันบ่เห็นแล้วเลยบอกได้ถ่ายให้เบึง่งเด้อเด้อสิลงยิงให้เบิ่งว่ามันมืดๆหรือว่ามันเป็นจังไรเนาะเพอเบิ่งไกาก็บอค่อยเห็นในละกะ บึงกล้องไปมักนกลับมัม่วๆเนี่ยนะ ม่หบังมาแลนะตอกไม้นบางหนะมดลนะยังคือเสีทุกคนมันนะอย่างไรนะ สบายดีเพื่อ,อนๆและแ e อปสีทุกคนนะเขามาเห็นต้นมะก,กอนี่นะกะก็มาสูงกันได้แถวคันยูพอดีเลยมันแถวสิบปลายเสาเม็ดนี้นะแล้วกะคือทั้งรุ่มนี่มีมีคือตัวหอกหอมันกลิ่นหลนะวันนี้มันตกกระเตะโบหรือว่ามันโตต้ตนไน่นะ แต่ว่าก็คือมากทุกอันที่ว่าตกมานี่นะคือมันแกะกินหมดเลยนะแล้วกะตอนนี้ก็สีมงไปนะมากวันประมาณนี้แหละกินหมดเลยบอได้ว่าแถวแถวนี้ก็มีพวกเถาวันไหลบอกไ้ว่มันที่มีตัวฮอกมากินเรียบอลเนนะาะเพื่อตามบึงนี่กน็น่าจะเป็นตัวหอกตอนในเลยกัตกกระเตนะวอรได้ยินตกกระเตห้องห้องอยู่ถึงเห็นนะเดียว่า คือมันก็กินดูนะนเนาะขมุนได้ว่ามันมีหลายตัวบ่นหรือว่ามีน้อยตัวเนาะแต่ว่าที่เสียดายก็คือมันมีพวกหมอกมันได้ก็ทท้งทึงมันด้านนม,นมันมะืดเนาะคันเทาเอาแสงขึ้นหลนมันกะพอได้พอเห็นอยู่แต่ว่ามันมืดเนาะ อยู่ป่านีนค่อนข้างมืดแล้วนะก็พอดีลูกแล้วที่เซนลูกยิงนั่งยิงตกเตะฮะเนาะวันนะีนว่าเซมีต่อนายมากินหรือบอเนาะก็ลูกเบือสองนะโมสิบเอ็ดนัดตัวนี้เป็นสาวแกรนเนาะ้าจุด้าสิบสี่ มือค่อนข้างมืดนะจับไว้เน่นกะทางนี้กับมืดๆล่ะทางเทืองกะบบุคเคยเห็นขักบอนี่วะสีเห็นตะเกงเตะเหลือบอลเ้อไทยกะคือสีบุเห็นแล้วแหละตอนนี้นะเมื่อกี้นี่ยิงยิงไปสองนัดกับมืดๆนะไทยกับบอนี่ว่าซีสีเห็นหรือบอลนะกินนี่ก็ได้ Ô, ôi mình vô như... Phúc Nga máy phông và mình bằng một lệch Phúc thấy hiền lên à Mình phải kiểm trì nôn lâu บางมดมาคุยเห็นเลยนะเดือขึ้นเือขึ้นเดือไปยุดเลยนะไปตลอด เรียบร้อยฮะเี่นสามสี่ตัวสี่ห้าตัวยืดถึงเจ้าว,ว่ามันมีพวกมมกำบ้ายกระดับบาไม้บางงดนะดูให้เ,เห็น มันเล่นไปก่อนละมันประยุทธ์นะมันมาตึตตตา้วติ้วตึ้วติ้วมาเป็นใสเ่เหรอนไปก่อนแล้วห่วาวซาไปในเหตุให้ถึกแต่ก้นมันตกมาอะไรเงี้ยนึงมันกะไปละ ะะข้ามแล้วครับข้แล้วจะบบเห็นตนนัวในมานะพวกตัวกระเตะตัวค้างไรนั่นแหละมันเยอะเห็นมากยิ่งขึ้นแะกินดูป่านนี้น่าจะเป็นพวกกระเตะนี่เลยเนาะนนั่นแหละ ทำผสมวะทำผสมมาเมื่อแล้วคือซีได้กลับแล้วเนาะมันสงสัยมีคนมายิงก้อนระเบิดเนาะอผมเห็นตันไห้มานะเห็นกระจอนสองตัวได้มาได้ยิงกลับพักกระแตม,มามากินเจนั่นไล้กับเจ ถึงขั้นนั้นแล้วก็มันบางบาง,บางนะมนเห็นเนาะพวกที่ว่าเห็นนันมันมันยู่เจนนั่นเลยกะอีโหตอนนั้นบอลอนนั้นถึงขัน้นนะ่ะเม่อกี้กินมากเลยวมันก็กลับไปไปแล้วไปบๆๆๆนะักว่าไวเนาะ